เอาชนะชัยปัญญาได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ส่วนทางด้านบางบอนวิลล่าครับเกมที่แล้วแพ้ให้กับศศิธรมา ห้าประตูต่อศูนย์ครับ ในส่วนของ SEVENSOC FRESHY ลีกเนี่ย มีทั้งหมดแปดทีมครับ ทีมที่ขึ้นนำเป็นอันดับหนึ่งตอนนี้คือศศิธรครับ แต่ว่า บางบอนวิลล่านะถือว่า สตาร์ทมาตั้งแต่เกมแรกก็ถือว่ายังไม่ดีเลยครับเกมนี้เจอกับบ้านศรทรงด้วยครับ บ้านศรทรงเนี่ย แข่งมาสามนัดครับชนะสองแพ้หนึ่งครับ มีหกคะแนนครับ ส่วนบางบอนวิลล่าเนี่ย ยังหาชัยชนะไม่เจอเลยครับแข่งมาสามเกม สำหรับตารางคะแนนแล้วก็โปรแกรมการแข่งขันยังไงเข้าไปติดตามได้ทาง Facebook ครับ Seven Sock Sunday อ่า Seven Sock Division League ครับ ใน Facebook เนี่ย search เข้าไปเป็นเพื่อนเราได้ครับ Seven Sock Division League ครับ ในนั้นเนี่ยเข้าไปดูไฮไลท์ทุกๆแมตช์ที่ทำการแข่งขันครับเราอัดวิดีโอแล้วก็นำอัพโหลดลง YouTube ครับเข้าไปติดตามผลงานของตัวเองกันได้ครับ เกมเริ่มแล้วเป็นทางด้านบางบอนวิลล่าครับบุกจากซ้ายไปขวาจังหวะแรกก็เป็นไว้ครับยิง ทักทายก่อนเลยครับ บ้านสอนทรงวันนี้ก็ถือว่ามาค่อนข้างเยอะครับ เกมที่แล้วเนี่ยถือว่า หืดจับเลยครับ โอ้โหแล้วยิงนี่เข้าเลยครับโอ้โหบ้านศรทรง เหมือนไม่มีอะไรครับบอลพุ่งมาเสียบสามเหลี่ยมเลยครับ เริ่มเกมมาไม่ถึงเนี่ยยังไม่ถึงหนึ่งนาทีเลยครับประมาณเกือบจะสี่สิบวินาทีครับ โอ้โหเต้ ผู้รักษาประตูของบางบอนวิลล่าเนี่ยเมื่อสักครู่ เสียท่าเลยครับเจอยิงไกลรักไก่แบบนี้ครับ โอ้ยิงจากแดนตัวเองเลยครับจังหวะเมื่อสักครู่น่าเป็นประตูขึ้นนำค่อนข้างเร็วบ้านศรทรงหนึ่งต่อศูนย์แล้วครับตอนนี้ ต้องชมเลยว่าคนยิงก็บอกว่ายิงได้ดีจังหวะเมื่อสักครู่ พี่ถา ย้อนกลับมาหนุ่ย ม้วนหนีแล้วจังหวะสองโดนแย่งไว้ได้ครับขึ้นมาทางขวา หักหลบเข้าในยังมีเพื่อนมาช่วยซ้อนได้ครับบางบอนวิลล่าไว้ ตัวจะใช้ความเร็วเจอความใหญ่ครับแย่งแล้วก็ ตัดบอลกลับมาได้บ้านศรทรง ก๊อฟ จะไปทางด้านข้างก็ไม่ได้ครับแล้วโดนสวนกลับมาบ้านศรทรงดูว่าผลักหลบแล้วสองคนตรงกลางเพื่อนยังไม่ขยับก็จ่ายทะลุช่องลูกนี้สุดเส้นหักกลับมาตรงกลางไม่ไม่มีใครครับบอลย้อนหลังเพื่อนไปนิดนึง แล้วบางจังหวะสุดท้ายโดนแหย่ทิ้งออกข้างครับยังไปลูกทุ่มของบ้านศรทรงทางด้านซ้ายครับ ทุ่มสั้นๆแล้วเปลี่ยนแกนออกมาขวาสุดลูกนี้จับบอลแรกไม่ดีครับ หนุ่ย ไว้ หนุ่ยแล้วแตะหลบมาจังหวะนี้โดนสะกิดนิดหนึ่งครับกรรมการให้ฟาวล์ครับ แต่วันนี้กองหลังของบางบอนวิลล่าก็ต้องบอกว่า ไม่มี วัดครับเซนเตอร์ฮาล์ฟ ประจำทีมครับวันนี้ เกมผ่านมาสองนาทีเศษแล้ว เป็นบ้านศรทรงครับที่ได้ประตูค่อนข้างเร็วครับ ขึ้นนำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ในขณะนี้ครับ ดูครับไปกันตามช่องครับบ้านศรทรง แล้วจังหวะนี้ ตั้มครับ แต่ลอดขาแล้วขวางออกมาทางขวาลูกนี้จับบอลไม่ดีครับ หนุ่ยให้มาตรงกลางก๊อฟ จ่ายออกมาซ้ายสุดลูกนี้ผู้รักษาประตูยังอ่านจังหวะได้ดีครับออกมาตัดทิ้งออกข้างไปได้ครับ แต่เมื่อสักครู่ก็ต้องชมครับก๊อฟลงไปล้วงบอลก่อนที่จะจ่ายทะลุช่องให้เพื่อนครับ หายจากทีมไปนานครับก๊อฟ วันนี้กลับมาลงยืนเป็น มิดฟิลด์ครับตัวเชื่อมเกมตรงกลางให้กับทางด้านบางบอนวิลล่าอีกครั้งครับ ยังเป็นเตะมุมครับจังหวะนี้ทางด้านขวาครับยกมาตรงกลางแล้วเปิดฉลับนิดนึง แม่เกือบจะเข้าประตูตัวเองเหมือนกันครับบ้านศรทรง บอล สกัดผิดเหลี่ยมนิดนึงครับ พี่อาจะ นี่ครับล็อกก็ไม่ผ่านครับแต่ยังได้ลูกเตะมุมทางด้านซ้ายครับบางบอนวิลล่าพี่อาไปเตะเองครับ ในกรอบเขตโทษมีแค่คนเดียวครับเปิดยัดเสาแรกมงทิ้งออกมาจังหวะสองบ้านศรทรงจะสวนกลับก็ขึ้นมาทางซ้ายเอาแล้ว มืด หลบแล้วตอกส้นจังหวะนี้อาร์ยังไปได้เนี่ยครับจังหวะนี้จิ้มที่บอลครับแย่งได้สวยครับ โอ้โหจังหวะจะล็อกแล้วโดนแขนนิดนึงกรรมการให้เป็นแฮนด์บอลครับเล่นเร็วเลยครับสำหรับบ้านศรทรง มืดเปิดมาแล้วลูกนี้ก็โอ้โหย้อนหลังเพื่อนไปนิดนึงครับ หลังจากได้ประตูนำค่อนข้างเร็วว่าบ้านศรทรงก็ดูเหมือนว่า เกมรุกก็ยังทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ประตูที่ได้ของพวกเขาก็ได้จากลูกยิงไกลครับ โอ้แล้วให้ตรงกลางสวยครับ ทำชิ่งออกมาทางขวาแล้วจ่ายทะลุช่องตรงนี้มืด ล็อกแล้วโอ้โหขวาสุดปั๊มบอลได้แล้วโอ้โหยิงฉลับลูกนี้กรรมการให้เป็นลูกเตะมุมทางซ้ายครับ โอ้บอลไม่ตรงกรอบครับจังหวะสุดท้ายเมื่อสักครู่ จะได้เป็นแค่ลูกเตะมุมเราเล่นสั้นบ้างครับมืดดูว่าบ้านศรทรง ผู้เล่นหลายๆคนก็มีเทคนิคเฉพาะตัวค่อนข้างสูงครับ ปั๊มเล่นสั้นมืดยิงยัดมาก็ แถวสองยังเก็บได้ครับบ้านศรทรง ให้ทะลุช่องลูกนี้จับแล้วยิงโอ้โหไม่เข้าครับ โอ้จังหวะนี้จับจังหวะแรกเนี่ยหลอกกองหลังของบางบอนวิลล่าเนี่ยหลังหักเลยครับ โอ้จังหวะสุดท้ายก็ยิงไม่ตรงกรอบเองครับบอลไปชนคานแล้วเด้งออกหลังจังหวะนี้มาอีกแล้วครับบ้านศรทรง แล้วแถวสองยิงก็ยังช่วยบล็อกไม่ได้ครับตี บอลฉลับออกข้างเป็นลูกทุ่มทางด้านขวาครับ โอ้ตอนนี้เป็นช่วงเวลาของบ้านศรทรงเลยครับบุกหนักเลยครับตอนนี้ต้องการประตูที่สองครับ มืดเคาะกันสั้นๆครับเสียให้แล้วไปครับ ไว้ ยังได้อยู่ครับก๊อฟ ไหลมาลูกนี้ก็ทันแบบออกข้างครับอยากได้เป็นลูกทุ่มครับบางบอนวิลล่าทุ่มมาก๊อฟตรงกลาง ไว้ ก๊อฟ ขวางสนามทางซ้ายครับหนุ่ย ก๊อฟนี่ครับพยายามหาช่องเจาะเข้าไปอยู่ว่าบ้านศรทรงก็ดูเหมือนจะคุมโซนกันได้แน่นเลยครับต่อต้นกลับมาบางสวยจังหวะนี้มืด จ่ายทะลุช่องตรงนี้ทางซ้ายมีเพื่อนประคองอยู่แล้วโอ้โหจังหวะนี้เลือกที่จะยิงเองครับ เออถือว่า ไอเดียค่อนข้างดีครับเห็นทางด้านขวาผู้สาประตู เนี่ยประกบไม่ดีครับแต่ว่าจังหวะที่ยิงหลุดออกนอกกรอบไปเองครับ ประตูที่สองก็ยังคงต้องพยายามต่อไปครับ พยายามจะเล่นเกมบุกเพื่อเอาประตูที่สองมาสำหรับบ้านศรทรง เดินบอลบุกหนักเลยนะตอนนี้ เป็นบางบอนวิลล่าที่ต้องลงไปตั้งรับกันทั้งทีมครับ เสียไปแล้วหนึ่งประตูครับ ทุ่มลึกมา ให้ออกมาทางขวา แล้วจังหวะสุดท้ายเนี่ยให้บอลกันไม่แม่นครับบ้านศรทรงพยายามจะขวางสนามมาทางซ้ายครับ แล้วจับบอลไม่อยู่ครับ ทุ่มมาตรงกลาง โอ้ดักบอลได้ด้วยครับสำหรับบ้านศรทรง โอ้เราเล่นลูกนี้เพื่อนยังไม่พร้อมครับ ยังเป็นลูกทุ่มทางด้านขวา บางบอนวิลล่า ตี ให้ทะลุช่องมาอาทางขวามีเพื่อนเติมมาแล้วไว้ จังหวะนี้ไปทางแคบแล้วยิงเสาแรกแม่จังหวะสองยิงยัดมาแต่ว่าผู้รักษาประตูเนี่ยยังยืนถูกที่ถูกตำแหน่งครับปิดมุมได้ค่อนข้างดีครับ ได้เป็นลูกเตะมุมแล้วจังหวะนี้บางบอนวิลล่าบอลสุดท้ายน่าจะออกหลังไปก่อนแล้ว ยกมาโอ้ตรงกลางสองคนครับมงไม่โดนแล้วจะสวนกลับขึ้นมาสี่คนครับบ้านศรทรงเอาครับ จะหลบไม่ได้ครับโอ้โหแล้ว สี่ต่อสองเหมือนกันครับบางบอนวิลล่าได้หรือเปล่า โอ้โหเปิดไม่ดีครับจังหวะสุดท้ายตี เนี่ยแล้วดูว่าจังหวะสุดท้ายจะสวนกลับเร็วมาจับบอลไม่แม่นอีกครับ โอ้จังหวะว่าสักครู่เนี่ยสี่คนของบ้านศรทรงครับไม่ได้ครับ เช่นเดียวกับบางบอนวิลล่าครับ ต๊อกจ่ายติดปล่อยบอลออกข้าง ใจเย็นเหลือเกินครับ มองบอลค่อยๆไหลออกข้างเอาเป็นแค่ลูกทุ่มครับสำหรับบางบอนวิลล่าด้านขวาไว้ โอ้แล้วจังหวะนี้แต่ลอดขาไม่ได้ครับแต่ว่าจังหวะสุดท้ายก็ตามไปเล่นบอลจังหวะสองไม่ได้ครับบางบอนวิลล่าเสียบอลให้กับบ้านศรทรงครับเล่นเร็วเลยครับ มืด สายทะลุช่องลูกนี้จับแล้วหลบผู้รักษาประตูยิงเรียบร้อยเลยครับโอ้โหคราวนี้ไม่พลาดครับ ลูกนี้ต้องบอกว่าแก้ตัวได้กับโอกาสสองครั้งต่อหน้านี้ครับแล้วก็เอาจนได้บ้านศรทรงต้องชมเลยครับการจ่ายทะลุช่องมาสักครู่ครับจับบอลแรกก็ดีครับหลบผู้รักษาประตูไปแล้วแล้วก็ มุมก็จริงๆมันแคบนิดนึงแต่ว่าก็ยังยิงยัดเข้าไปได้ครับเสาแรกเอาครับ ได้ประตูที่สองครับบ้านศรทรงขึ้นนำไปแล้วสองประตูต่อศูนย์ครับ โอ้บางบอนวิลล่างานหนักเลยนะตอนนี้ ขึ้นมากอล์ฟกระโดดลูกนี้ไม่ถึงเพื่อนอีกครับ เป็นบ้านศรทรงครับเก็บบอลได้อีกแล้วขึ้นมาทางขวา ให้โอ้ขวางสนามมา บอลติดผู้เล่นของบางบอนวิลล่าออกหลังครับเป็นลูกเตะมุมทางซ้ายครับบ้านศรทรง โอ้ดูว่าจังหวะนี้เล่นกันสั้นๆแล้วไม่ยังคึงรออยู่ครับ ไปทางแคบครับบ้านศรทรงไม่ออกครับ มืดตั้งป้อมแล้วเปิดยาวลูกนี้ก็ไม่ดีครับ หน่วยจ่ายติดจังหวะสอง โอ้แล้วทำชิ่งลูกนี้ก็เนี่ยให้ย้อนหลังเพื่อนอีกครับ เป็นเร็วเลยครับบางบอนวิลล่าก๊อฟ มาแล้วแย่งกลับมาได้บ้านศรทรงจังหวะนี้มืดหลบเข้าซ้ายแล้วขวาลูกโล่งยิงลูกนี้ติดบล็อกซ้ำก็ชนเสาอีกครับแม่แล้วจังหวะสองจะสวนกลับบ้างครับบางบอนวิลล่าหนุ่ย โอ้โหโอกาสที่จะได้ประตูที่สามจังหวะเมื่อสักครู่บ้านศรทรงยังทำไม่ได้ครับ แล้วจังหวะนี้บอลไปโดนแขนก่อนครับจังหวะพักบอลเสียไปลูกแฮนด์บอลครับ เป็นฟรีคิกตั้งเตะขึ้นมาจากแดนตัวเองครับบางบอนวิลล่ายกขึ้นหน้ามาทางซ้ายครับไว้ จังหวะนี้ไปใช้มือดันด้วยนิดหนึ่งครับกรรมการให้ฟาวล์เอาเป็นฟรีคิกก็จังหวะนี้ ได้ลุ้นเลยครับบางบอนวิลล่าต้องเน้นครับ ฟรีคิกระยะหวังผลเลยอาร์ตเปิดแม่ลูกนี้ติดบล็อกนิดหนึ่งแล้วทันแลบปล่อยออกข้างเอาไปลูกทุ่มครับบางบอนวิลล่า ก๊อฟ แล้วจังหวะนี้ผู้ประตูออกมาแล้วโดนชาร์จครับ โอ้ตีครับเข้าไปอยู่ในกรอบเขตโทษแล้วพยายามจะหม่งเช็ดต่อครับ ไปกระแทกผู้สาประตูที่อยู่ด้านหลังครับ ต้องระวังแล้วนะจังหวะแบบนี้ เปิดยาวขึ้นมาแม่นด้วยครับบ้านศรทรง ดูที่บอลครับ ไว้จังหวะนี้ไม่พลาดแล้วแหย่ทิ้งออกข้างไปได้ครับ ยังเป็นบอลของบ้านศรทรงครับนี่ครับหลอกล่ออยู่ครับแล้วให้มาทางขวา ขวาสุดแล้วลูกเปิดเปลี่ยนแกลูกนี้มืดตรงกลางจับบอลแรกไม่ดีแล้ว แถวสองจะสวนกลับครับบาบอลวิล่าพี่อา ใช้ความใหญ่บังแล้วไหลมาทางขวาแล้วตีตั้งแล้วยิงเสาแรกยัง super save ครับผู้เสาตูแม่จังหวะนี้ ดูครับจังหวะบุกอยู่ดีๆแล้วโดนสวนกลับครับโอ้เกือบจะลงกันไม่ทันเหมือนกันครับบ้านศรทรง แล้วจังหวะนี้ได้ลูกเตะมุมทางด้านขวา ชิปมาเสาสองไม่มีใครเลยครับบางบอนวิลล่า พยายามจะเล่นเร็วครับตีจังหวะนี้ไม่แม่นครับ เปิดฉลับมาแล้วก็ เตะทิ้งออกข้างไปเลยครับบางบอนวิลล่า ยอมเสียไปลูกทุ่มให้กับบ้านศรทรงครับ จ่ายขึ้นหน้ามา อู้แล้วไปสุดเส้นลูก จังหวะสุดท้ายแตะบอลยาวหลุดออกหลังไปเองครับ เข้าสู่ช่วงห้านาทีสุดท้ายของครึ่งเวลาแรก ยังเป็นบ้านศรทรงครับที่ยังนำอยู่สองประตูต่อศูนย์ครับ ไว้ อู้ล็อกบอลขาสวยจังหวะนี้แล้วทางซ้ายขึ้นโล่งๆยิงโอ้โหไม่ติดบล็อกอีกครับแม่ต้องชมผู้สาตูเลยครับออกมาปิดมุมจังหวะเมื่อสักครู่ครับ แล้วจะโดนสวนกลับครับบ้านศรทรงจ่ายทะลุช่องขึ้นมาทางขวาทางซ้ายมีเพื่อนรออยู่แล้วทันหรือเปล่าครับ โอ้จังหวะสุดท้ายครับ เตะมุมทิ้งบอลยาวเตะตั้งเตะขึ้นมาครับทิ้งบอลยาวขึ้นมาครับเป็นบ้านศรทรงที่เก็บได้อีกแล้ว ในการเปิดบอลจากหลังขึ้นมาหน้าของบางบอนวิลล่าไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ครับ เต้พุ่มเร็วมาซ้ายเล่นยากนิดนึงต้องแก้ไขครับหนุ่ย สับหลอกแล้วไม่มีใครเข้ามาเอาบอลก็ต้องจ่ายไม้กอล์ฟแล้วจังหวะนี้โดนตัดบอลออกข้างอีกครับ เหลืออีกสามนาทีเสร็จๆแล้วเกมในครึ่งเวลาแรก โอ้ลูกเกมของบางบอนวิลล่าก็ต้องบอกว่าโอกาสทำประตูยังค่อนข้างน้อยอยู่ครับถ้าเทียบกับบ้านศรทรงครับ ตัวผู้เล่นในเกมรุกก็ต้องบอกว่าเนี่ยยังมีส่วนร่วมกับเกมค่อนข้างน้อยครับสำหรับ ผู้เล่นอย่างไว้แล้วก็กอล์ฟกับพีอาร์ โอ้โหแล้วจังหวะนี้เลี้ยงบอลหลุดออกข้างไปเองครับ โอ้ตัดเข้าในสวยจังหวะนี้ดูว่าบ้านศรทรงโอ้จังหวะจะจ่ายลูกนี้เนี่ยเบิ้ลมาให้เพื่อนจังหวะสุดท้ายทางด้านซ้ายครับ ลึกไปนิดนึงครับแต่เบิ้ลให้ตั้มที่เติมขึ้นมาครับ จ่ายทะลุช่องแล้วพี่อาดูว่าความใหญ่แล้วโอ้จะแทงทะลุช่องเพื่อนก็วิ่งไม่ทันครับ เกมเหลืออีกสองนาทีเศษแล้วเกมคู่ระหว่างบ้านศรทรงกับบางบอนวิลล่าเป็นบางบอนวิลล่าที่ตามหลังอยู่ศูนย์ประตูต่อสองครับ เกมบ้านศรทรงก็พยายามเซตบอลกัน เพื่อความแน่นอนครับ ยิงสกอร์นำสองต่อศูนย์แบบนี้ก็เบียดเล่นสบายเลยครับยิ่งบางบอนวิลล่าไม่เข้ามาบีบเนี่ย การต่อบอลก็ทำได้สบายครับแล้วจังหวะนี้บางบอนวิลล่าตัดบอลกลับมาได้ครับหนุ่ย ก๊อฟ จ่ายโอ้โหจะทะลุช่องลูกนี้ไม่ถึงอีกครับเอาก๊อฟเก็บได้ตรงกลางแล้วต่างก็ขวาลองยิงเลยครับแม่ลูกนี้กดไม่ลงครับก๊อฟ ชีฟขึ้นมาตรงกลางเอาเก็บได้บ้างครับบ้านศรทรง แล้วจะจ่ายทะลุช่องลูกนี้ตั้มขึ้นมาเองแล้วเปิดติดหนุ่ยจะสวนกลับบ้างครับบางบอนวิลล่าโอ้ตัดบอลสวยครับแล้วตั้งป้อมลูกนี้ ให้มาแล้วไขว้เข้าเลยครับนี่ครับแม่ โอ้ต่อเกมกันได้สวยครับบางบอนวิลล่าอ่าทางด้านบ้านศรทรงมาจังหวะนี้นี่บางบอนวิลล่าไปเสียเนี่ยจังหวะที่จะสวนกลับครับ ไว้ไปรอบอลแล้วก็ถือว่าบ้านศรทรงเขาตัดบอลกลับมาได้แล้วจ่ายทะลุช่องครับเล่นกันจังหวะนี้สวยครับ โอ้จ่ายมาเนี่ยรู้ใจเลยครับ ครับ ถือว่าเกมนี้มีลุ้นแฮตทริกแล้ว บ้านศรทรงครับ เกมอยู่ในช่วงนาทีสุดท้ายครับก่อนทดเวลาบาดเจ็บครับ ทดเวลาบาดเจ็บหนึ่งนาทีสำหรับครึ่งเวลาแรก โอ้เป็นบ้านศรทรงครับตอนนี้ขึ้นนำอยู่สามประตูต่อศูนย์ครับ มาได้ประตูในช่วงนาทีสุดท้ายเมื่อสักครู่ครับ แล้วตั้มตอนนี้ดันขึ้นสูงเลยครับ พยายามจะไปลุ้นประตูกับเพื่อนบ้างครับแล้วจังหวะนี้ตัดบอลได้ไปสุดเส้น โอ้โหแล้วผู้เนี่ยผู้สาวตัวออกมาค่อนข้างเร็วจังหวะเมื่อสักครู่ยังเก็บไว้ได้อ้าวแล้วจังหวะสุดท้าย เปิดมาก็ยังเข้าซองครับ ยังได้ไปลูกทุ่มครับทุ่มเร็วเลยครับเอามาซ้ายแม่นด้วยครับพี่อาตรงกลางมีก๊อฟอยู่ครับให้มาก๊อฟ ข้างหน้ามีสองครับก๊อฟจ่ายทะลุช่องหลุดเลยครับไปแล้วโอ้โหม้วนหลบผู้สาประตูลูกนี้ต้องชมครับตั้งจะเตะทิ้งออกหลังไม่ได้ครับ ยังได้เป็นเตะมุมทางขวาบางบอนวิลล่าโอ้โหดูครับเมื่อคู่โอกาสที่ได้ประตูตีไข่แตกกันมาแล้วแต่ว่าทำไม่ได้ครับ ยกมาเสาไกลอ่ะบอลเล่กลับมาลูกนี้โอ้โหไม่ตรงต่ออีกครับ โอ้แล้วจะไปล็อกลอดขาจังหวะสองยังแก้กันออกมาได้ครับ บ้านของทรง สวนกลับอีกแล้วครับ อ๋อออกมาทางซ้ายดูว่าตอนนี้ก็อยู่ในช่วงทุรบาดเจ็บครับ แล้วแย่ทิ้งออกข้างไปครับบางบอนวิลล่ายังได้ไปลูกทุ่มครับบ้านของทรง โอ้แล้วตัดบอลกลับมาได้ครับจะสวนกลับมาไว้ดูครับโอ้โหเนี่ยเร่ง speed ตัวเองเกินไปแล้วก็ โอ้แล้วเสียฟาวล์แม่จังหวะนี้ เป็นฟรีคิกเลยครับ อยู่ในช่วงทุรบาดเจ็บน่าจะอยู่ในช่วงท้ายๆแล้วครับ เป็นฟรีคิกอีกครั้งหนึ่งตั้มเราลองยิงลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โห กำแพงไม่ได้ตั้งกันครับบางบอนวิลล่าเนี่ยเราไปปล่อยให้ตั้งยิงแบบนี้ครับ โอ้โหนี่ครับเรียบร้อยเลยครับถือว่ายิงได้ดีด้วยจังหวะมันคู่บอลมันสายครับ โอ้แล้วเป็นประตูที่สี่เลยครับบ้านของทรง อ่าต่างป้อมแล้วยิงลูกนี้ก็ไม่ตรงต่อเลยครับกรรมการก็เป่านกหวีดครับหมดเวลาการแข่งขันครับในครึ่ง